เอาละครับผม สวัสดีครับ มาคุยกันต่อครับผมพูดคุยทักทายกันต่อกับหวยฮานอยนะครับ เป็นไดเนาะมื้อนี้ครับ โอเควะครับ ของเฮาก็ยังเข้าอยู่เด้อครับผม ก็เข้าพิเศษเนาะกับธรรมดา ก็ถ้าแม่นไผได้หนึ่งแล้วก็ ให้หยุดเด้อครับ อย่าตามหลายเด้อครับผมเดี๋ยว เฮาเอาแค่ป่นปลาทูอย่างที่ว่ากันนั่นแหละครับ เหมือนคลิปที่ผ่านมานั่นแหละครับผม นะมีผู้ ขึ้นมานั่งเป็นกำลังใจเลยมื้อนี้มานอนเลย ผู้ใดเฮงๆรวยๆนะครับมื้อนี้ก็โอเคนะครับผมคิดว่า ก็อยากให้มีความสุขอยากให้มันเข้าทุกมื้อแบบนี้แหละครับผม จังใดเขาน้อยนึงก็ขอให้บุญลางแบบนี้แหละครับผม มัน โอเคมากสำหรับคนเฮ็ดนะมีกำลังใจแบบว่ามีความสุขดีครับขาเลขกันเขาเนาะแถวเลขมันหลุดตกก็ ซีเรียสแน่แหละครับผมเนาะ ก็ฝากให้กำลังใจคือเก่าแหละครับผม ฝากให้กำลังใจคือเก่าแหละครับมันลิ้นพันกัน ก็ยังต้องการ อันคอมเมนต์หรือว่าอีหยังก็แล้วแต่ครับผมที่ส่งมาให้ก็ขอบคุณหลายๆด้วยครับผม ก็อยากให้เบิ่งติดตามกันไป บ่อยากให้เลื่อนนะครับอยากให้ ส่งกำลังแรงใจอยู่นำกันไปสัก10 นาทีนี่แหละครับผม เฮาก็บ่อยาก เว้าหลายย้ายห่างปานนะ มาเบิ่งผลน้อยกันก่อนครับผม ผลน้อยของมื้อนี้เนาะ ว่ามันออกอีหยังเนาะเฮาก็จะคิดกันต่อให้มื้ออื่นนะครับมื้อนี้ อัดคลิปตอนกลางคืนนะครับอันมี คนคอมเมนต์ไว้ว่าคือบ่อัดตอนกลางคืนแน่ บางทีก็อยากลงนะครับอยากลงแต่ตอนกลางคืนแหละเพราะว่าเฮาก็ บางทีมันก็เมื่อยก่อนมันก็หลับมันก็เมื่อยเลยอันบ่ได้คิดให้นะครับผมบางทีมันเมื่อยหลาย ก็บ่ได้ลง บางทีถ้าแม่นมีแห้งแน่ก็นี่แหละครับผมก็จะอัดตอนกลางคืนนี่แหละเดี๋ยวก็ลงคลิปให้ก็น่าจะเบิ่งตอนกลางคืนได้เลยครับถ้าได้เบิ่งเนาะ มา ผลฮานอยพิเศษ เสียดายครับน่าจะเข้า3ตัวให้แน่เนาะ บนออก281ล่างออก72ฮานอยพิเศษเฮาเข้าบนล่างเลยนะครับเข้าตัวแดง72น้ำพร้อมครับ ส่วนฮานอย ธรรมดาออกบนออก9 2 932ล่างออก37ก็เข้าล่างอยู่ด้วยครับผม32หมู่ว่านนี่มันมาเนาะอันนี้ก็มาคือเก่าอยู่3มาทั้งบนทั้งล่างเลยล่ะครับ ส่วน VIP เป็น 65014 เนาะ14มื้อวานก็บ่มา มามื้อนี้วันสลับมื้อวาน4เฮาบ่เข้าเลย ที่ตัวรองไว้ตัวรอง มามื้อนี้แทนเนาะ แต่ก็ บ่เป็นหยังดอกครับเฮา เข้าสองน้อยแล้วเนาะอย่าตามหลายเด้อครับผมเอาถ้าเข้าน้อยนึงแล้วก็ ให้ไปรอลุ้นมื้ออื่นนะครับผมเพื่อแบบว่า เนาะมันบ่มีไผฮู้นะครับว่าหวยจะออกอีหยังเนาะแนวทางสูตรแต่ละสูตรเนาะสูตรแต่ละคนน่ะเนาะครับ มา คิดให้มื้ออื่นวันที่7มิถุนายนพ.ศ. 2563กันหน่อยครับ อยู่กันต่อไปนะครับผม ขอบคุณที่ไผคอมเมนต์ไว้หรือว่า ติชมอีหยังก็แล้วแต่เด้อครับผมขอบคุณมากๆเลยครับ ก็อยากให้ คอมเมนต์อ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม ก็ขอบคุณนะครับที่เขามาติดตามคนใหม่นะครับผม ฝาก สนับสนุนแค่เขามาเบิ่งกับสนับสนุนอันคลิปนั้นบอกว่าทางอ้อมเนาะจริงๆแล้วก็คือทางตรงนี่แหละครับผมอาจจะเว้าผิดนะครับผม จังใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับ แป๊บนึงนะครับ ฟักทอง นอนนี่เกะกะรู้ไหมลูก มันจะมีเบิ่นบ่มื้ออื่นเนาะ มีเบิ่นบ่เนาะ มา แนวทางมื้ออื่นได้แล้ว แนวทางหวยฮานอยมื้ออื่นวันที่ 7 มิถุนายน พ.ศ. 2563 ให้เด่นเป็น 4 รองเป็น 8 มื้ออื่นนะครับ เด่นเป็น 4 รองเป็น 8 ตัวแดงก็ให้ 49 กับ 47 49 กับ 47 เด้อครับผม ก็ตัวถัดลงมาก็ให้ 41 43 48 45 41 43 48 45 แล้วก็มี 8 ก็จะมี 81 87 89 84 81 87 89 84 ครับแนวทางด้วยครับผม เคยลงก็อยากให้เขาทุกงวดแล้วครับผม ก็อยากให้ติดตามชมกันไปกันยาวๆนะครับผมฝากกำลังใจเบิ่งคลิปนำเด้อนะครับผมแล้วก็ขอบคุณนะครับมื้อนี้ที่มาเบิ่งที่มารับชมก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกๆคนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า